สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋านะคะอ่ะอันแรกก่อนเลย1แถม1สแกน QR code กันก่อนเพราะถามกันมาเยอะนะคะ บอกแม่ น้ำหนักหนูขึ้น แม่หนูกินของปิ้งของย่างของทอดสารพัดของของไหม้หนูก็กินนะคะ เวลาไหม้เกรียมๆมันอร่อยอร่อยนะคะหนูจำไว้เลยนะคะ ของปิ้งของย่างของมันไหม้ของทอดของมันเนี่ยนะคะ มันออกไม่หมดนะคะ มันจะไปเกาะอยู่ตามผนังลำไส้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก่อให้เกิดมะเร็งค่ะมะเร็งเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวนี้ไวนะคะไม่ได้ว่าแป๊บๆนะคะ เดี๋ยวนี้เด็กเด็กก็เป็นกันหมดแล้วค่ะ ต้องดูแลนะคะพี่เต๋าเคยคุยกับเทรนเนอร์บอกว่าถ้าเกิดพี่เต๋าอยากจะลดน้ำหนักแบบรวดเร็วให้กินแอปเปิลเขียวแล้วก็ใส่ไปในลาลูน่ากินไฟเบอร์แล้วก็ลาลูน่ากินไฟเบอร์เนี่ยนะคะก็ใส่ตัวนี้ด้วยสารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่นนะคะรสชาติจะหอมซดไปเสร็จปั๊บเนี่ยกลิ่นเมลอนญี่ปุ่นจะออกจมูกเลยนะคะจะออกจมูกเลยรสชาติอร่อยให้กินแค่วันละ1ซอง กินได้แค่วันละ1ซองอย่ากินเกินกว่านั้นใส่น้ำนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ1ซองแล้วก็ใส่น้ำนิดเดียวแล้วก็ชงดื่มได้เลย ไซเลียมฮัสที่อยู่ในตัวลาลูน่ากรีนไฟเบอร์เนี่ยจะไปดึงเอาไขมันที่อยู่ตามผนังลำไส้เนี่ยให้หลุดออกมานะคะแล้วก็ขับถ่ายในรูปแบบของของเสียใครที่มีปัญหาเรื่องนะคะท้องผูกไม่ถ่ายลาลูน่าเอาอยู่ใครที่มีปัญหาเรื่องพุงโยโย่แล้วเอวมาแล้วต้นแขนต้นขามาแล้วเดินขาเบียดแล้วไม่มีเวลาออกกำลังกายลองลาลูน่ากรีนไฟเบอร์นะคะลูกสาวซื้อไปบอกว่ากินไปประมาณ7วัน รู้สึกเบารู้สึกสบายส่วนน้ำหนักจะเหลือเท่าไหร่ต้องไปถามเขาเองเพราะว่าเขาขายของอยู่ใน TikTok นะคะเขาเอามาเล่าสารภาพเลยว่ารู้สึกเบาพี่เต๋าก็กินทุกวันเหมือนกันลาลูน่ากินไฟเบอร์เวลากินเลยเยอะๆกินลาลูน่าไปเสร็จปั๊บดีอ่ะรีบสแกน QR code นะคะสั่งซื้อราคาไม่แพงหลักร้อยค่ะ1แถม1 1แถม1 590 1แถม1 590ค่ะลาลูน่ากินไฟเบอร์เป็นข่าวดังอีกแล้วค่ะเป็นข่าวโด่งดังนะคะแล้วก็เป็นที่พูดกันและเป็นเรื่องขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ1นะคะสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะก็ สร้างเรื่องสร้างราวให้ นักข่าวต้องตามนะคะต้องตามสัมภาษณ์ตามนู่นตามนี่จริงไม่จริงไม่รู้นะคะก็ออกมาปฏิเสธกันตลอดเวลาว่าไม่ได้ข่มขืนไม่ได้ข่มขืนนะคะแล้วก็รู้ไม่รู้ว่าเด็กอายุ17นะคะเปิดใจนะคะสมรักษ์คำสิงห์นะคะเคลียร์ทุกข้อกล่าวหายันไม่ได้ข่มขืนไม่รู้เป็นเด็กอายุ17อันนี้อ้างในศาลไม่ได้นะคะบาส อ้างในศาลไม่ได้นะจ๊ะเพื่อน เพื่อนอ้างในศาลไม่ได้นะจ๊ะว่าไม่รู้ว่าเขาอายุ17นะคะติดคุกหัวโตกันมานักต่อนักแล้วค่ะเพื่อนนะคะจากกรณีที่นะคะนางสาวเอนามสมมุตินะคะอายุ17ปียังเป็นเยาวชนอยู่นะคะเขาแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.เมืองขอนแก่นโดยอ้างว่าถูกอดีตนักมวยชื่อดังนะคะพาเข้าโรงแรมลงมือกระทำอนาจาร หลังรู้จักกันในผับแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะนี่เป็นภาพจากช่อง8ขอบคุณช่อง8นี่เขาหลับเหรอคะแหมหลับปุ๋ยเลยเด็กถ่ายรูปได้ด้วยนะคะแสดงว่าเพลียนะคะล่าสุดนะคะวันนี้สมรักษ์คำสิงห์ได้เปิดเผยนะคะวันเกิดเหตุที่ตนไปเที่ยวร้านอาหารนะคะตามภาษา ชื่อร้านอาหารตามภาษาเหรอ ร้านอาหารผู้ชายเหรอตามภาษาผู้ชายเหรอ ชายโสดด้วยนะพอเพิ่งเลิกกับเมียได้2 เดือนนะคะเพิ่งเลิกกับเมียสงสารเมียนะสงสารเมียกันนะส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็มากับนะคะกลุ่มเพื่อนเขานะคะเดินมานั่งสังสรรค์ที่โต๊ะ ร้านอาหารนี่ไม่ใช่ผับนี่ ตกลงไม่ได้ผับนะเป็นร้านอาหารนะ ทำไมบางคนไปบอกว่าเด็กไปเข้าผับนี่สำลักบอกเองว่าร้านอาหารนะ ร้านอาหารตามภาษาผู้ชายฝ่ายหญิงก็มากับกลุ่มเพื่อนเขาแต่ก็มานั่งสังสรรค์ที่โต๊ะของตนด้วย ก่อนจะตามไปโรงแรมกับตน ยอมรับว่าเมื่อไปถึงโรงแรม แล้วมีการนะคะกอดหอมนะคะแล้วก็ถอดเสื้อผ้ามีการเปลื้องผ้ากันเกิดขึ้นนะคะแต่ยังไม่ได้มีเพศสัมพันธ์ เพราะตนเนี่ยก็ถามฝ่ายหญิงว่า how old are you อายุเท่าไหร่นะคะเมื่อฝ่ายหญิงตอบว่า17ใช่ไหม 17 year old ตนก็รู้สึกสะดุ้งโอ้รู้สึกสะดุ้งนะครับทำไมไม่สะดุ้งแต่ร้านอาหารแล้ววะแล้วก็รีบบอกว่า no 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 นะคะ no way ก็คือไม่ได้ไม่ได้ นะคะหนูนอนพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเดี๋ยวผมจะไปส่งโอ้คนดีนะคะคนดีสีขอนแก่นนะคะจากนั้นเนี่ยตนก็ได้ หลับไปนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเอาลูกของตนตอนหลับเนี่ย ไปแจ้งความนะคะไม่รู้ว่าใช่แบล็กเมลหรือเปล่านะคะ นะคะเด็กอายุ17มันจะคิดอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอ นะคะเด็กอายุ17มันจะคิดอะไรได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะคะสำหรับเรื่องนะคะ ฉุดกระชากขึ้นรถนั้นไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก็ต้องเดี๋ยวรอพยานทางฝั่งฝ่ายหญิงค่ะว่าจริงไม่จริงเพราะว่ามันก็ต้องรอพยานแวดล้อมด้วยนะคะเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดนะคะอยู่แล้วยืนยันไม่มีการฉุดกระชากนะคะแต่อย่างใดตนเองก็อยากจะไม่อยากพูดเยอะนะคะเพราะน้องเขายังเป็นเด็กไม่ใช่น้องเขาเป็นเด็กหรอกทนายสั่งไม่ให้พูดนอกจากนี้เนี่ยตนก็ได้เซ็นใบหย่ากับเมียมาแล้ว2 เดือนกว่าๆค่ะนะคะ ล่าสุดนะคะเมื่อเช้านี้นะคะนะคะ พี่เต๋าเหรอพี่เต๋าทีวีพูลโพสเหรอแหมอีรันก็ไวนะมึงนั่นนะคะ ก็ นี่แหละค่ะเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครแล้วก็โพสต์ลอยๆแล้วก็ปิดคอมเมนต์นะคะล่วงละเมิดทางเพศเด็กอีกแล้วหนึ่งนะคะเด็กจะยอมหรือไม่ยอมก็มีความผิดหมดค่ะอันนี้เรื่องจริงค่ะ ในฐานะที่เป็นนักข่าว เด็ก16 15 16 17มันจะมีข้อกฎหมายอยู่แล้วนะคะมันจะมีข้อกฎหมายของกฎหมายไทยอยู่แล้วว่า ยอมต่อให้เด็ก15 16 17ยอมสมยอมรักเรายอมความผิดหมดค่ะ เป็นความผิดหมดค่ะ นะคะไม่ว่าจะหลายคนที่พี่เต๋ารู้จักบางคนนี่นะคะมีหน้าที่การงานใหญ่โตในบ้านในเมืองก็ติดคุกค่ะติดคุกกันหมดค่ะเพราะว่าเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะเขายังเป็นเยาวชนอยู่ส่วนที่บอกว่าเด็กอยู่ในผงในผับสรุปแล้วร้านอาหารหรือผับแล้วก็เรายังงงอยู่ถ้าเกิดร้านอาหารไม่น่าจะผิดนะคะ ถ้าอยู่ในร้านอาหารไม่ผิดแต่ถ้าอยู่ในผับเนี่ย แล้วคุณไปเอาเขามาประเด็นไม่ได้อยู่ว่าเด็ก17เข้าผับได้ยังไงประเด็นอยู่ที่ว่าคุณเอาเด็ก17ไปโรงแรมได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวต้องฟังพยานหลักฐานของทางฝ่ายหญิงด้วยเพราะว่าเขายังเป็นเด็กนะยังเป็นเยาวชนอยู่เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีเพื่อนฝูงอยู่ด้วยเดี๋ยวต้องมารอดูกันส่วนสมรักจะมีพยานหลักฐานอะไรหรือไม่เพราะเข้าไปในห้อง2 ต่อ 2ไม่มีใครบอกได้นอกจากนิติวิทยาศาสตร์เพราะเด็กบอกเลยว่ามีสารคัดหลั่งใช่ไหม นะคะ ทางด้านทนายชื่อดังนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะก็เคลื่อนไหวนะคะเสร็จไม่เสร็จไม่ใช่สาระสำคัญถูกต้องอาจารย์ทนายรณรงค์พูดถูกค่ะ ล่าสุดนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายดังได้โพสต์ข้อความนะคะว่าสมรักงานเข้าหิ้วน้อง17เข้าโรงแรม เวรกรรมพี่บาสเสร็จไม่เสร็จไม่ใช่สาระสำคัญนะพี่ถูกต้องค่ะอันนี้ทนายพูดถูกค่ะ นะคะพรากผู้เยาว์ตามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา319เป็นความผิดอาญาแผ่นดินไม่สามารถยอมความได้นะคะต้องมารอดูว่าพี่บาสจะแก้ปัญหานี้ยังไง ส่วนความผิดเรื่องของการอนาจารและอนาจารผู้เยาว์ยังสามารถยอมความได้นะคะวงเล็บจ่ายแล้วจบนะคะ แต่ข้อเท็จจริงก็ยังไม่นิ่งนะครับอันนี้รอดูอีกสักแป๊บหนึ่งผมแค่พูดในมุมมองทางกฎหมายเฉยๆส่วนน้องที่แจ้งความว่ามีน้ำอสุจิอันนี้ตามกฎหมายนะคะที่ทนายโพสต์นะคะไม่ใช่ฉันอ่านเองนะคะอยู่ในอวัยวะเพศตนยืนยันว่า น้ำไม่ได้ออกก็คือยังไม่ได้เสร็จเนี่ยนะคะไม่ได้เสร็จกิจมองว่า จะเป็นน้ำหล่อลื่นที่ไหลออกมาจากอวัยวะเพศตอนนี้สภาพจิตใจแย่มากตัดพ้อชีวิตไม่เคยทำอะไรให้ใครตนอยากอยู่เงียบๆเลี้ยงไก่ชนยอมรับว่าตนเองก็เมานะคะเมาแล้วก็ขาดสตินะคะ ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะพี่ไม่เข้าใจรัน อ๋อเหรออ๋อแต่เขาไปสัมภาษณ์สมรักต่อสมรักก็ให้สัมภาษณ์เยอะนะจริงๆไม่ควรให้สัมภาษณ์นะคะอันตรายนะคะเรื่องพวกนี้นะคะเพราะว่าการให้สัมภาษณ์สื่อพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เขาจะเอาไปใช้ในศาลได้นะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันไปถึงขั้นนั้นเอ้าได้ยังไงไม่รู้นะคะเพราะปกติตนเนี่ยก็ระวังตัวอยู่แล้วนี่ขนาดระวังตัวนะแล้วก็พลาดนะคะ การที่น้องเขาออกมาทำอย่างนี้ตนคาดว่าอาจจะเป็นการแบล็กเมลเพราะไม่ทราบว่ามีเหตุอื่นหรือไม่อีกหรือไม่ เผยตนเองเนี่ยอยู่ที่นี่ อะไรอะ เผยว่าตนอยากอาจจะอยู่ที่นี่ยาวหรืออาจจะหนีไปบวชตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ตำรวจจะต้องเรียกไปสอบปากคำเพราะมองว่าตนไม่ผิด นะคะเรื่องนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะก็ต้องมาวัดกันที่พยานหลักฐานนะคะพยานหลักฐาน เด็กเป็นเยาวชนอายุ17 ปีนะคะและเป็นเด็กผู้หญิง ทีแรก เห็นข่าวบอกว่าไปเที่ยวผับแล้วไปเจอเด็ก แต่นี้ให้สัมภาษณ์ว่าร้านอาหารใช่ไหม ถ้าร้านอาหารเนี่ยเด็กก็สามารถจะนั่งได้นะคะถ้าเป็นร้านอาหารนั่งได้ไม่ใช่ผับ นั่งได้ ส่วนเรื่องของการจะล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่เนี่ย ต้องรอสอบกันยาวเพราะว่ามันจะต้องอาศัย เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเพราะว่าเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่ เจ้าหน้าที่เขาจะต้องมีเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะที่มา เขาเรียกว่า มาถามเด็ก นะคะจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐมาอีกหลายหน่วยที่จะต้องมาถามเด็ก แล้วก็นะคะส่วนเรื่องที่บอกว่าเสร็จไม่เสร็จอันนั้นไม่ใช่สาระแล้วค่ะ สาระคือว่า พาเด็กเข้าโรงแรม แล้วเด็กมันถ่ายรูปอันนี้เนี่ยค่ะสาระสำคัญนะคะ แล้วเด็กมันอ้างว่า มีคัดหลั่งเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจร่างกายเด็กอีกรอบหนึ่งนะคะว่ายังไงเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะโกหกอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ย มันจบที่นิติวิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์จะเป็นคนบอกหมดทุกอย่างว่า1 2 3 4เกิดอะไรขึ้นในห้องในค่ำคืนนั้น นะคะ1 2 3 4เกิดอะไรขึ้นในห้องในค่ำคืนนั้นนิติวิทยาศาสตร์จะบอกหมดนะคะอันนี้ต้องรอนิติวิทยาศาสตร์ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย สมรักอาจจะไม่ได้ล่วงละเมิดหรือว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรกับเด็กก็ได้ตามที่เขาได้กล่าวอ้าง หรือ อาจจะมีก็ได้ตามที่น้องเขาบอกว่า ตามที่น้องเขากล่าวอ้างก็ได้เพราะฉะนั้นเรายังเชื่อใครไม่ได้นะคะแต่เด็กคงไม่ได้ เก่งถึงขนาดที่ต้องไปแบล็กเมลพี่ว่ามันก็คงจะยากนะคะถ้าเด็กจะแบล็กเมลเพราะมันอายุเพิ่ง17เอง ว่ากันตามนิติวิทยาศาสตร์สำคัญที่สุดแต่ถ้าเกิดถามทนายทั่วไปทนายทั่วไปทุกคนมีคำตอบแล้วค่ะว่าคืออะไรนะคะ อ่ะมากันที่เรื่องคู่นี้แล้วกันนะคะคู่นี้เขาแฟนเด็กแต่ว่าเป็นเด็กอายุ20กว่าอันนี้ไม่มีความผิดทางกฎหมายแล้วเด็กหล่อน่ารัก หน้าตาดีแล้วหล่อมากด้วยนะคะ พี่หนุ่มกรรชัยประกาศใส่ซองงานแต่ง1 ล้านบาทให้แอฟทักษอรนะคะหลังแอฟทักษอรกับนนกุลนะคะเปิดตัวว่ากำลังพูดคุยศึกษาดูใจกันอยู่แฟนคลับต่างก็ลุ้นก็เชียร์กันอย่างหนักนะคะแต่งานนี้เนี่ยคนในวงการบันเทิงก็ลุ้นไม่แพ้กันนะคะถึงขั้นอยากจะให้แต่งงแต่งงานกันเลยทีเดียวนะคะโดยล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ของโพลิพัฒน์นะคะได้เปิดเผยคลิปที่พี่หนุ่มกรรชัยประกาศกล้าว่าพร้อมจ่าย1 ล้านบาทหากสาวคนสนิทได้แต่งงานพี่ให้1 ล้านพี่ให้ล้านหนึ่งประกาศถ้าแอฟทักษอรแต่งงาน1 ล้านบาทพี่จ่ายให้เลยไม่ต้องขอไม่ต้องขอใช่ไหม ไม่ต้องขอใช่ไหมกรรชัยจะจ่ายให้เลยนะคะงานนี้ทำเอาสาวแอฟยิ้มเขินพร้อมบอกว่าโอเคตอนนี้ เรามีเป้าหมายแล้วนะคะ เชื่อว่าโดยส่วนตัวเนี่ยแอฟทักษอรเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถชีวิตเจออุปสรรคเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายการที่พี่หนุ่มบอกว่ายอมจ่าย1 ล้านนั่นแสดงว่าพี่หนุ่มรู้แล้วว่าไม่แต่งแน่นอน <laughs> ไม่แต่งแน่นอนค่ะ ไม่แต่งแน่นอน คือคบกันเป็นพี่เป็นน้องอย่างนี้ต่อไปสบายใจดีที่สุด ผู้หญิงหลายคนที่ผ่านชีวิตความรัก อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องหย่าร้างแล้วก็มีลูก หรือเอาพูดง่ายๆแม่ม่ายหรือกระดังงาลนไฟเนี่ย ผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่ง และเป็นผู้หญิงที่เวลาจะคิดเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดเหมือนเด็ก17 ที่ผ่านมา เขาจะคิดมากกว่าผู้หญิงปกติหลายเท่าคิดเยอะกว่าหลายเท่ากับการที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ ผู้หญิงที่เป็นแม่ม่ายเนี่ยเพราะหนึ่งเขามีภาระก็คือลูกเขาแล้วก็ความรักทั้งหมดมันอยู่ที่ลูกเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะคิดมากกว่าผู้หญิงปกติหลายเท่าตัว ว่ามันใช่ไหมมันใช่เวลาไหมหรืออยู่กันไปอย่างนี้ดีกว่าไหมหรือว่า ฉันก็ทำงานฉันก็เหนื่อยพอแล้วลูกฉันก็เป็นภาระแล้วแล้วฉันก็ยังรักลูกฉันอยู่เพราะฉะนั้นฉันอยู่อย่างนี้ดีกว่าไหมก็อยู่กันเป็นเนี่ยแหละดูแลซึ่งกันและกันกันไปอย่างนี้ดีกว่าไหมพี่เต๋าคิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางนี้มากกว่าพี่หนุ่มเขาคงจะรู้ว่าแอฟคงอาจจะไม่ได้แต่งแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับผู้หญิงทุกคนผู้หญิงอย่างเราทุกคนอยากจะแต่งงานแค่ครั้งเดียวในชีวิตมันคงไม่มีใครอยากจะแต่งงาน2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งหรอกค่ะ ผู้หญิงของเราผู้หญิงอย่างเราใช้ใจรักผู้ชายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยากแต่งงานครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้นละค่ะนะคะคิดว่าคงรู้ว่า คบแต่ไม่เปิดตัวแล้วก็อยู่ดูแลกันไปอย่างนี้มากกว่าคงไม่ได้อยากจะแต่งงานนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคุณผู้ชมนะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ทานได้เพราะมันอร่อยนะคะ17ก็ทานได้18ก็ทานได้20ก็ทานได้43ก็ทานได้นะคะเพราะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์เนี่ยนะคะมันมีแอปเปิลเขียวสารสกัดจากเมลอนญี่ปุ่นรสชาติจะอร่อยแนะนำให้กินแค่วันละซองนะคะใส่น้ำนิดเดียวห้ามใส่เยอะนะคะแล้วชงดื่มใครที่ชอบกินของปิ้งของย่างของทอดของหมักของดองของมันแอลกอฮอล์กินตัวนี้นะคุณผู้ชมนะคะมันจะไปดีท็อกล้างลำไส้ของเราให้ดึงออกดึงเขาเรียกว่าดึงไอ้พวกไขมันต่างๆที่มันค้างอยู่ให้หลุดออกมาและใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายลองตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมขานะคะลาลูน่ากรีนไฟเบอร์มีพรีไบโอติกนะช่วยในเรื่องของการดูแลระบบลำไส้ของคุณถ้าลำไส้ดีรูปร่างมันก็จะกลับมาดีด้วยเช่นเดียวกันลาลูน่ากรีนไฟเบอร์วันนี้1แถม1 590ลาลูน่ากรีนไฟเบอร์พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ